สบายดีเมื่อนี้เฮาจะมาเห็ดเมนูเห็ดเผาะอบไก่ลาเนะส่วนประกอบก็จะมีหัวคาหัวซิไข่มะแเคนพริกไทยลวกะ็หัวกระเทียมหัวบัวแดงใบขี้หูเนะเห็ดเผาะลวกะ็เนื้อไก่ของเฮาเขาจะมาตำเครื่องอบก่อนนอะเราจะตำหัวคาและกะ็มะแเคนแล้วพริกไทยก่อนนอะเพราะว่าซ่ามยางนี้มันจะแข็งถ้าเขาตำรวมกับตัวอื่นมันอาจจะบนเล็กเนาะ จะยังเป็นเม็ดๆอยู่เหมนจะบวแซบเขาก็จะมาต่ำแต่ซ้ำเซียวในก่อนเนาะให้แลกแล้วจึงใส่ส่วนที่เลือดลงไปตำไ่ำใส่แหงนินึงเด้อนเนาะนี่มันแลกประมาณนี้เนาะแล้วเขาจึงมาใส่ส่วนที่เลือดลงไปใส่อันนี้เป็นหัวซสีไข่เนาะแล้วกะหัวบัวแดง ดีเนาะส่วนตัวมักต่าแบบเล็กๆเวลาอบมันจึงกินแซบเนาะเครื่องหอมกกินไปได้เลยหลังจากเล็กเลยเขาจะใส่พร่งคีมินเนาะเพื่อให้นําอบห่าหหอมและการเลื่องนะ้าแซบใส่พร่งคีมิ้นลงไปประมาณครึ่งบวงเนาะแล้วก็ใส่เกลือป่ายบวงเนะาะยันมันเค็มเดี๋ยวเขาจะไปปรุงอีกเทื่อนึงตอนห่าผัดเนาะ ลัางจากนั้นเขาจะต่ําให้เล็กต่ําให้เขากันอีกเท่อนึงเนาะ,ะส่วนผสมทุกอย่างเขากันแล้วเขาก็จะมาค้างหม้อน้ามันให้ฮอนแล้วก็ตักเครื่องอบข้องเฮาลงไปผัดให้หอมตอนนี้หอมขนาดเลยแล้วหล่างจากที่หอมดีเขาก็ใส่เนื้อไก่ลงไปอันนี้แม่เ่าใส่ส่วนปีกเนาะส่วนปีกลงไปสามารถใส่ใด ทุกส่วนเลยเนาะจะเปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นเนื้อมูกระไดเลยแต่ว่านี้พอดีมีเนื้อไก่อยู่ในตู้เย็นเขาก็เห็ดอ,อกไก่เลยเนาะต้องผัดให้มันห้อมจนเนื้อไก่เกือบสุกพมนแหละให้มันห้อมเวลาเขาผัดนดนๆเนะาะเครื่องอบเขามันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่แล้วมันจะเห็นให้ยิ่งแสบตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมละเริ่มหิ้วเขาเลย หลังจากผัดจนหอมแล้วเขากลมาปรุงรสเนาะโดยซอสหอยจะใส่ซอสหอยซ้ามบวงเนะาะที่จริงแล้วการปรุงกันแล้วแต่ผู้มักเลยเนาะส่วนตัวจะบดใส่แป้งหนัวเพราะว่าเป็นคนบ่มากกินแป้งหนัวเนาะหลังจากนั้นก็นจะใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งบวงยาซาร่ายเดอย์ยันเค็มเดี๋ยวมันสิเค็มก็นเนาะบวงปลายนอ้อยหนึ่ง โอเคแล้วก็ผัดต่อไปอีกน้อยนึงจนว่าห้อมเครื่องปรุงเขาแล้วก็ซิมาไซใบขี้ฮูดเนาะเวลาเขาใส่ใบขี้ฮู้ดลงไปแล้วผัดน้อยนึงมันยิ่งจะห้อมขึ้นเห็ดไห้น่ากินเนาะผัดไปเลยๆเด้ออย่าลืมผัดานานเห็ดอันใสแห้งน้อยนึงเนาะคูดปบบกลนหมอ้อบรสันมันจะติดหมอ้อแล้วมันจะไหม้ได้เนาะหลังจากนั้นเขาก็ใส่เห็ดเพาะลงไป เห็ดพาตัวนี้แม่โอเซียนได้นึ่งไวเรียบ้อยเนาะแล้วก็ใส่ซองแข้งไว้เพื่อจะเก็บฮักซ่าไว้กินดนเนาะเฮากระพัดต่อไปให้เครื่องมันเข้ากันดีเนาะแล้วเขาจะใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งถ้วย ประมาณคร่งถ้วยเนาะหรือว่อ่าาอท้วมเนื้อไก่ท้วมเห็ดหอาแล,อแล้วเนาะเนาะเขาใส่แบบนี้แล้วเขากาเกลี่ยมปิดฝ้าไว้เลยให้มันฟดเนาะฟดมาหน้าตากระสิประมาณนี้หอมหอม หอมแท้ๆเนะาะค่ะประกันรสชาติเลยหลังจากนั้นเขาก็มาปรุงอีกเท่อนึงเนาะปรุงไว้นี่แล้วเขาก็มาซีมตักใส่จานใดเลยเนาะอะ,อ,ะอย่าลืมเติมมักเผ็ดเด้อลืมทายตอนเติมมักเผ็ดเนาะเพราะว่าจะออกรสแบบเข้มข้นในนึงเนาะเผ,ผ็ดเผดเค็มนิดนึงประมาณนั้นนี่